สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่านำเสนอรถแต่งสวยพร้อมใช้งานนะคะ รถสภาพดีเลยค่ะ พร้อมขับพร้อมขี่พร้อมใช้งานได้เลย และทางด้านผู้ขายยังรับประกันการโอนให้อีก 30 วันด้วยนะคะ กับเชฟโรเลตปี 2012 ค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี เกียร์ธรรมดา ดีเซลแต่งสวยๆ ไปพร้อมใช้พร้อมขับกันได้เลยนะคะ จะใช้เดินทาง จะใช้ประกอบอาชีพ สามารถขับขี่กันได้สบายค่ะ ในราคาเงินสด 149,000 บาท เอกสารมีครบ รถพร้อมใช้ เครื่องดี เกียร์ดี ชุดโอนมีให้ครบเลยนะคะ เครื่องยนต์ประหยัดด้วยค่ะ 2,500 ซีซีนะคะ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบ เรือนไมล์ขึ้นครบ โดยรวมแล้วสวยสมบูรณ์ค่ะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ 149,000 บาทตัดสด รถอยู่ในอำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี เน้นติดต่อเจรจากับผู้ขายโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป ไปดูตัวรถไปทดลองขับก่อนตัดสินใจ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านนะคะ นัดหมายล่วงหน้าด้วยค่ะ แอดมินเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นนะคะ แอดมินไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า ในวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ